เจาะเหล็กเจาะไม้นะครับ DIY มือหนึ่งอย่างนะครับที่เพื่อนๆจำเป็นจะต้องมีติดบ้านไว้นะครับ
สนับสนุนให้เพื่อนๆนะครับทำงานด้วยตัวเองนะครับเป็นการประหยัดงบประมาณนะครับเพื่อนๆทำงานอย่างสนุกนะครับก็ที่สำคัญนะครับต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับผม
สวัสดีครับผมพบกับช่างโจ๊กลำปางนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวนะครับเครื่องมือหนึ่งชนิดนะครับ สมควรจะต้องมีไว้ในบ้านเป็นอย่างยิ่งนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบทำงาน DIY นะครับหรือว่างานซ่อมแซมต่างๆ ภายในบ้านนะครับสว่านตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูภายนอกกันก่อนนะครับ ภายนอกนะครับ ยี่ห้อ maktec นะครับผมเขาจะเขียนนะครับ maktec by makita นะครับก็สำหรับช่างทุกคนนะครับก็ทราบดีนะครับว่าเครื่องมือยี่ห้อ Makita เนี่ยมีความทนทานมาตรฐานมีประสิทธิภาพในการใช้งานมากขนาดไหนนะครับข้อเสียของเจ้า Makita เนี่ยมันมีราคาค่อนข้างแพงนะครับแล้วก็อะไหล่ค่อนข้างแพงนะครับ Makita จึงออกเจ้าตัวนี้มานะครับ maktec นะครับผม by makita นะครับก็เป็นน้องๆของ Makita เพื่อให้ราคามันถูกลงนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับเป็นรุ่น MT 606นะครับ ก็ขนาด 10 มิลนะครับหรือว่า3/8นะครับสามารถที่จะจับดอกสว่านได้ถึง3/8นะครับ ก็เจ้าตัวนี้เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องรีวิวดูนะครับ ภายในก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับข้างในก็ ดึงออกมาก็เป็นตัวนี้เลยสว่านนะครับ โอเคครับในกล่องก็ไม่มีอะไรมากนะครับมี โบชัวของ Makita นะครับผม แล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับก็จะมีคู่มือการใช้งานภาษาไทยภาษา อังกฤษนะครับผม แล้วก็น่าจะเป็นภาษาเวียดนามด้วยนะครับตัวนี้ ไม่มีอะไรมากแล้วก็ใบรับประกันทุกครั้งนะครับที่เราซื้อเครื่องมือของ Makita นะครับหรือว่า maktec ก็ตามนะครับขอใบรับประกันสินค้าจากผู้ขายนะครับผมเพื่อเป็นการ service เป็นการส่งซ่อมได้นะครับผมเขาก็จะรับประกัน เดี๋ยวเรามาดูตัวสว่านนะครับผมตัวสว่านให้มาพร้อมกับตัวดอกขันนี่นะครับเอาไว้สำหรับขัน เสร็จตรงนี้นะครับผม ขันเพื่อเปลี่ยนดอกล็อกดอกนะครับผม ก็ ตัวความเร็วรอบนะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนแล้วกันสเปคนะครับผม Makita นะครับรุ่น MT 606นะครับ ขนาด 10 มิลนะครับผม หรือว่าขนาด 3/8 นะครับตัวนี้ความเร็วรอบอยู่ที่ 3,000 รอบต่อนาทีนะครับเป็นความเร็วปั่นฟรีนะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 3,000 รอบต่อนาทีนะครับ maktec เขาจะเขียนชัดเจนนะครับ maktec by makita ครับตัวนี้ผลิตที่ Made in Thailand นะครับผมตัว body นะครับผมอาจจะมียางหุ้มสำหรับจับให้กระชับมากขึ้นนะครับนี่นะฮะเพราะเวลาบางทีมันสะบัดได้นะครับตัวนี้สะบัดได้เวลาเราเจาะนะครับ เราจะมี เขาจะมีลูกศรให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกศรซ้ายขวานี่นะครับ มันเป็นลูกศรที่ไว้สำหรับเปลี่ยนนะครับ บอกทิศทางในการใช้งานนะครับ ลูกศรตัวนี้ชี้ไปข้างหน้านะครับ เกลียวก็จะหมุนเข้านะครับผม ตัวนี้หมุนเข้านะครับ ถ้าเราใช้งานเปลี่ยนกับดอกที่ใช้ไขควงนะครับผม ตัวนี้ก็คือจะหมุนเข้า ถ้าเราเปลี่ยนจะคลายดอกไขควงนะครับ ให้ ผลักตัวนี้ไปนะครับผม ตัวนี้จะเห็นว่าลูกศรชี้มาที่ตัวเรานะครับ เวลาใช้งานนะครับ หมายถึงว่าเรา กดแล้วจะถอนดอกไขควงขึ้นมานะครับ เวลาเราใช้งานนะครับ มันสามารถ เราเรียกกันว่าภาษาช่างเรียกว่าเลียนะครับเลีย ค่อยๆกด มันก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ เวลาใช้งานอย่างเช่น เราต้องการรอบต่ำนะครับ เจาะ รอบต่ำหรือว่าไขควงนะครับ เราก็ค่อยๆกดค่อยๆกดนิดเดียวครับ ถ้าเรากดแรงมันจะหมุนแรงเดี๋ยวดูนะครับ อันนี้ผมกดเบานะครับ เป็นการเลียสว่านนะครับผมภาษาช่างเขาเรียก อาจจะเป็นภาษาผมคนเดียวก็ได้นะ ช่างคนอื่นเขาเรียกอะไรไม่แน่ใจนะครับ ไว้สำหรับล็อกนะครับ เวลาเรากดนะครับ พอเราปล่อยเลยครับ เห็นไหมครับ ผมไม่ได้กดอยู่นะครับตัวนี้ล็อกแล้วเรียบร้อยนะครับ ถ้าเวลาเราจะคลายล็อกเราก็ กดตรงนี้อีกทีหนึ่งเพื่อคลายล็อกนะครับ สำหรับหัวตัวนี้นะครับ เปลี่ยนอย่างที่ผมบอกนะครับ เจาะไม้ได้เจาะเหล็กได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นหัวไขควงนะครับ ทำการ อัดไขควงขันไขควงนะครับผมหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นบล็อกนะครับบล็อกที่เขาติดตั้งเมทัลชีตนะครับยิงเมทัลชีตเราก็เปลี่ยนบล็อกมาใส่แล้วก็เอาสว่านตรงนี้นะครับทำการ ยิงเมทัลชีตได้นะครับผมก็สว่านนะครับเป็นเครื่องมือที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะ ใช้ในงานช่างนะครับ 40% ของงานช่างนะครับ มีเจ้าตัวสว่านเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับผมสำหรับผมนะครับก็เลือกที่จะใช้ maktec นะครับผมใช้มาหลายปีแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะทนนะครับ ประหยัดตังค์ได้นะครับ แล้วก็ในการซ่อมบำรุงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่แพงมากนะครับฝากไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆอยากจะมีเครื่องมือติดบ้านไว้นะครับ ก็เลือกที่จะใช้ของ maktec นะครับ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่างโจ๊กลำปางนะครับ ทั้ง YouTube แล้วก็เพจใน Facebook ด้วยนะครับผมยังไงคลิปนี้เนี่ยผมเอาสาระมาฝากนะครับผมสำหรับใครที่ทราบแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่บางคนนะครับยังไม่รู้นะครับว่าการใช้งานมันใช้งานยังไงนะครับ อย่างเช่นผู้หญิงเด็กหรือว่าใครก็ตามที่เขาไม่มีความชำนาญในงานช่างนะครับผมก็อันนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในกลุ่มนั้นนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ยังไงครับผมสวัสดีครับ